สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับบ้านบ้านสไตล์น้องเบน วันนี้เราออกนอกสถานที่แหมคอยติดตามดูนะครับ ว่าเราจะพาไปที่ไหนวันนี้
ไปที่ไหนวันนี้
ว่าจะไปเดินห้างซะหน่อยเพราะอยู่บ้านมันร้อนมาก ร้อนใจจะขาดแล้ว ไม่มีเงินหรอกนะ <laughs> จะอยากไปเที่ยวห้าง
โอเค งั้นเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนห้างกันเลยแล้วกันเนาะ ไปเจอกันที่ห้างครับผม
ครับ เรามาถึงห้างกันแล้วนะครับ ตอนนี้ เราอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
พาไปกินอะไรวันนี้
ยังไม่รู้เลยตอนนี้หาอยู่ว่า อาหารอยู่โซนไหน เราไม่รู้เลยว่าอาหารอยู่โซนไหนตอนนี้
จะหาก่อน ไม่ได้มานานมากแล้วอะที่เนี่ย ตั้งแต่พอไฟเรียนจบมาก็ไม่ได้มาเลย
ไม่ได้มาเลยนี่
เคยมาเหรอ หนูว่ามาไปอยู่ตอนเรียน
ไหนอาหารอยู่ตรงไหน
ไม่แน่ใจ ต้องเดินดูก่อน
มีแต่โทรศัพท์เท่านั้นเลย
เราต้องลงไปก่อนเหรอมั้ง เดี๋ยวรอตัดภาพไปตอนร้านอาหารดีกว่าว่าพามากินอะไรวันนี้ เนอะเนอะ
ใช่ใช่ใช่
โอเค เจอกันจ้า
ตอนนี้เรามาถึงร้านแล้วนะครับ ชื่อร้านไออะไร
ชื่อ ไอกูยากินิกุ
อ่า
เบสโล local barbecue มันจะมีทั้งแบบเป็นเตาปิ้งแล้วก็เตาต้มทุกคน อันนี้เป็นเซตเปิด เป็นไงบ้างคะ
เปิดดิ ครั้งแรกในชีวิตขอลองนะครับ
<laughs> มันก็ครั้งแรกปะ ก็วันนี้นอกจากทำอาหารกินเองเนาะมานี่บ้างอันนี้ทักทายน้องชายพี่เบนนะคะ
โอ้มีเนื้อด้วยทราย นี่มันย่างยังไง
สวัสดีค่ะ FC <laughs> เอากินด้วยกันไอ้นี่ทุกคนเอามาให้ชมเนื้อก่อน
อันนี้นะ
โอ้ยน่ากินมากเลย
อันนี้หมู
อันนี้เป็นหมูยอ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเซตเปิด ก็จะมีแบบพวกซีฟู้ดทะเล
ฟู้ดแล้วก็ผัก
ผัก อันนี้เราเลือกเป็นน้ำดำมา เดี๋ยวมาลองย่างดูว่าจะเป็นยังไง
คอยติดตามนะครับ เดี๋ยวสั่งของแป๊บนึง
โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันจ้า ที่สั่งไป โอ้ my god คอนโดกี่ชั้นเอ่ย <laughs> มีหลายอย่างกุ้งแม่น้ำก็มีทุกคนอุ้ยดูสดเลยนะ
10 ชั้น
ชั้นอันนี้น่าจะเป็นเนื้อหมูบะช่อว่ามีชีสด้วย
สี่
พี่จุ้มยกอันนี้ให้หนูดูหน่อยว่าเป็นอะไร
อันนี้เหรอคะ
อุ้ยอันนี้เป็นเนื้อ มันมีลิ้นด้วยทุกคนไฟสั่งลิ้นไปด้วย อันนี้เป็นไข่ปะ
ลิ้น
ใช่ ไฟเอง
เปิดให้ดูแล้วเนี่ย
อู้เนื้อดีอยู่ทุกคน เริ่มได้ที่ได้ทางคนนี้ก็ยังหมาน
ไหนนะพี่
อืม
อยู่กับไอ้นี่อยู่
ลุย
กุ้ง
อ่ะมีอะไรบ้าง
แล้วก็
บ้างจ้ะ
เว้ย
ค่ะมันอู้อันนี้สันคอ สามชั้น
อืม
ดีมาก นี่ให้ดู สุดยอดอันนี้ลิ้น ใครชอบวัวที่ต้องแบบนี้อันนี้เป็นสันคอสำหรับต้ม เขามีแบบต้มกับย่างมีสองแบบ
อันไหนแบบ
ประมาณนี้นั่นแหละค่ะใส่ต้มก็ได้หรือย่างก็ได้
อ๋อ สองแบบนี้แบบเดียว
ใช่ใช่ใช่เขาแบบให้เลือกหนึ่งรายการเช่นถ้าเลือกเป็นสันคอหมูมันก็จะมีให้เลือกแบบเป็นต้มหรือว่าย่างเราก็เลือกมา แล้วก็อันนี้ของทานเล่น
ต้องเรียก ต้องเรียกประชุมก่อนหรือเปล่า <laughs> ของ
เอาลงเตาเตรียมย่างแล้วครับ
อืม
มีน้ำดำ
อร่อยอร่อย น้ำดำอร่อย อืม
อันนี้ผัก
มาแล้ว
สีสันสวยน่ารับประทานอันนี้เป็นเนื้อ
อันนี้เปิดยังอ่ะเปิดแล้วใช่ไหม
เปิดอัตโนมัติ
อันนี้กินสดได้ไหมฝั่ง
ได้
น่าจะเป็นออร์แกนิกอยู่นะ น้ำที่สั่งมาแน่
อันนี้เป็นเนื้อเนาะ
เนื้อแต่ยังไม่ใช่เป็นอันนี้พี่ช่วยเปิดนะ อืม ใครเนี่ยเยี่ยม
ไม่เหนียวเนาะ
อืม
อันนี้หมึกกรอบ
มันกรอบ
ก็ดีอยู่นะ
อืมอืมอร่อย
มันดิ้นเนาะ
ครับ
ปลาหมึก
ผักผักผัก
นะ มีกุ้งนี้ด้วย
กุ้งแก้วเด้งเด้งดึงดึง
กุ้งแก้ว ตอนทำงานสมัยทำงานเว้ย กินทุก
สวรรค์
กินทุกวันค่ะ
โอ้อร่อยมากเลยอยู่กะ
เด้งนะ
อืม
ลันเนาะ
อร่อยว่ะไฟเออ
โอเคเดี๋ยวรอแบบเนื้อแบบดีๆอื่นมาเดี๋ยวจะ ให้ดู แล้วตักได้เลยจ้า
ลิ้นนะจ๊ะ
ลิ้นสวยมากเหมือนที่โทรถ่ายตอนแรก
อันนี้ย่างอร่อย
อืม อร่อย
ดีนะ น่าลองมากลิ้น กุ้งเริ่มแดงแล้วจ้า อันนี้เขาว่าดีมาก จากคำบอกเล่าของทั้งสองคน ก็ไม่รู้ว่าจริงเปล่า
อร่อยอร่อยจริงนะนี่
มันเป็นสันคอทุกคนนี่นี่อ่ะ
ให้ชิมเลย
นี่พี่เป็นรีวิวสันคอเขาว่านิ่มมาก
อืม อร่อยกินโอ้โหแบบ อืม แบบนุ่ม
ดีนะ ต้องลอง
อันนี้อะไรอันนี้แหนม
ของท่านเล่นถ้ามันกุ้ง work ไหม
โอ้ อืม อืมอร่อยข้าวมันกุ้ง
อร่อยเนาะ ก็ดีเลย
อืมหากินยากมากนะ ไปถามซื้อตลาดไม่มีเลย
<laughs> หากินอาหารได้แต่ว่ามันจะเอาเจออร่อยอะยาก โอเคค่ะ อ๋อ อันนี้เป็นพอนสึ แซลมอน แล้วก็อันนี้เป็น กุ้งพอนสึ ต้องมาทุกคนต้องมาจัด
เอาสั่งไปสองไว้คำเลยเหรอ
ไปรวมกันไง
อันไหน
นี่ครับทุกคนจานที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้ว แต่บอกเลยว่าชอบกินแซลมอนมาก เดินหาร้านอะที่มันมีแซลมอนด้วยอะ คือร้านเนี้ย เลิศ
ก็ถือว่าคุ้มนะทุกคน คือมีแบบว่าแซลมอนดองพอนสึแบบนี้ใช่ปะ แล้วแบบในราคาแบบ55ถือแบงค์เทามาก็มีทอนเงี้ย
ใช่อร่อยจริงนะ
แล้วแบบราคาก็ไม่ได้แรง
แซลมอนมาโคตรสด
แล้วก็สดนะ
ไม่คาว ฟิน
ที่เป็นคือสายแซลมอนที่แท้ทรูก็คือชอบมาก
อืม
เมื่อกี้ก็บอกไปว่าเขาเป็นน้ำแบบ refill ด้วยนะ ก็คือมีหลายน้ำเลยจะเป็นน้ำแบบตระกูลอัดลมจะเป็นพวกแบบพันหรืออะไรพวกนี้เขาก็มี แล้วเขามีบริการไอติมด้วยจ้า
เนี่ยทุกคน ฉันกินอย่างนี้เลย
อันนี้เราใช้ <laughs> จะใหญ่เกินไป
อย่าเกินไปนะ
อันนี้จานที่2แล้ว3แล้วมั้ง อร่อย อันนี้ก็อร่อย กุ้งเราก็ยังไม่สุก เราก็ต้องรอต่อไป
A few moments later.
แล้วทุกคน โอ้โห เฮ้ย กุ้งก็ไม่ใช่เล่นๆนะ มันแบบ สีส้มอ่องช่อง <laughs> ภาษาอะไรวะนะ
อืม
เป็นไง
อืม
มันไหม ติดฟัน
ก็กำลังกินเลย
มันติดฟัน
อร่อยมาก เลิศมาก
โดยรวมก็ถือว่า work เนาะ
Work ถ้า FC ท่านไหนเดินทางมาแถวฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็มาแวะ
ยัง
กินได้นะครับ ที่ชั้น G
ชั้น G กับร้าน น่าจะเป็นถ้าอ่านไม่ผิดนะ ไอกูยากินิกุ Best Local Barbecue แถวชั้น G ทุกคนจ๋าเดินมาได้เลยก็
มันมีเยอะมากครับกับข้าว
ใช่ใช่มันมีแบบเป็นเหมือนแหล่งของ food court แต่ไม่ใช่มีแบบ
ของกินเยอะมาก
food court ธรรมดานะ มันจะเป็นพวกของกินร้านแบบแบรนด์อะไรอย่างงี้ก็มี
แต่ของเรามันเน้นมีนี่ไงพวก
ที่หาคือมาหาของกินก็คือเน้นที่มีพวกแซลมอน
มีแซลมอนด้วยมีชาบูมีปิ้งย่างอย่างเงี้ย
มีปิ้งมีย่าง
เราก็เลยมาจบที่ร้านนี้
โอเค
เยี่ยม ไว้เจอกันใหม่ฝากกดไลค์กด ติดตาม บ้านๆกับสไตล์น้องเบนด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย